ไม่อยากตอบให้ทำหูแมวแทนนะ <laughs> ให้ตอบไหมให้ตอบไหม <laughs> แม่เหมือนเหมือนจะเอกฉันท์เลยนะฮะครับอ่ะแล้วแต่คุณอ่ะเฮ้ยแต่เราต้องให้สิทธิ์
อัลบั้มหน้านะครับผมสามพยางค์นะครับ
โอ้รีบบอก รีบบอกเลย อยากรู้ไหม
จะเล่า
<laughs>
สามพยางค์นะครับ
ครับ อ๋อคือหมายถึงว่าถ้าเล่าแล้วไม่ได้ยินก็ถือว่ายังไม่ได้เล่าถูกไหม โอเค <laughs> ยากแล้วณนนท์ยากแล้ว
อย่างที่แม่เราบอกแหละ
ครับ
โตมาโลกมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ
<laughs>
สามพยางค์สำหรับอัลบั้มหน้านะครับ
เขายังไม่ได้เล่าฮะ
นี่คุณผมจะเล่า เจ็ด เลว
เจ็ดประจันบาน
อืม ผู้กองอ่านไหมล่ะครับ
<laughs>
เจ็ดเลวนะครับ ดีนะครับผม
อ่าเจ็บ
สรุปสรุปจะเลวหรือจะดี
เร็ว ดีฮะ
สรุปจะเลวหรือจะดี
ฮะไม่ได้ยินอีกแล้วฮะ
ข้อต่อไปนะครับผมขอหกนะครับผมตอบมาได้เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสรุปได้ยินไหม แล้วถ้าไม่ดีต้องทำยังไง ณนนท์ไม่มีใครได้ยินเลยฮะแต่พอพี่พูดนี่ได้ยินชัดเลยเนาะ <laughs> ฮะ ได้ไหมคุณวันนี้มันวันพิเศษนะ
อะไรนะ
ไม่ได้เลยเหรอ
พี่เอกก็ต้องเอื้อกับผมสิครับ
<laughs> แต่เนี่ย เขามีมีนิ่งกับชีวิตคุณนะ
อืม
<laughs> สักหน่อยไหมข้างเดียว
มีมงซะด้วย
ข้างเดียวก็ยังดี นะ
อะไรหลายๆอย่างทำไปมันส่งผลต่อภาพลักษณ์นะครับ
<laughs>
งานที่พวกคุณอาจจะได้กันมันอาจจะไม่ได้เพราะสิ่งนี้นะฮะ
อุ้ย แวบเดียวได้ไหมแบบจิ๊บเดียวเลยจบเลย
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเลยอ่ะหนึ่งสองสามอ่าโอเค แค่นี้แหละฮะ คุณ ขนาดนี้เขาให้มากมายแล้วนะฮะ เนี่ย
โทษนะครับ
ครับ
บ้านพวกคุณไม่มีเน็ตกันเหรอ
<laughs> อ่ะมันถือว่าเขาทำแล้วถือว่าเขาทำแล้ว ฮะ
เน็ตโดนตัด
เน็ตโดนตัด
เอาเดี๋ยว
เปิดแมปมายังไง เรียกแก๊ปมายังไง
นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์มา
โอ้ตายแล้วอ่ะมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้สุดท้ายแล้วนะฝั่งนี้หนึ่งสองสามฮึบ โอเค เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยอะไรอีกล่ะคุณ คุณอันนี้ก็เต็มที่แล้วนะฮะ เนาะข้างหลังไม่เห็นนี่
พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับ
ครับผม
โลภมากลาภหาย
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขาจัดให้พวกคุณแล้วนะเป็นของขวัญพิเศษแล้วกันนะฮะหูแมวที่คุณรอคอยกันอยู่